สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องดวงชีวาค่ะ เป็นช่องที่ให้ความรู้เกี่ยวกับโหราศาสตร์ตัวเลขดวงดาวนะคะ สวัสดีปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ด้วยนะคะ สวัสดีปี สองพันยี่สิบหก นะคะ ก็กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ หลังจากที่ห่างหายไปโดยประมาณ หนึ่ง เดือนนะคะ ด้วยความที่อะไรรู้ไหม จะเล่าว่าช่วงนี้ค่ะ อาจารย์วาเนี่ยไปเข้าวงการวิ่งเทรลนะคะ สนุกกับการวิ่งเทรลนะคะ แล้วก็พอช่วงใกล้ๆปีใหม่ก็ต้องเอ่อเคลียร์งานนะคะ เคลียร์งานดูดวงตั้งชื่อวางเบอร์มงคล ก็คือเวลาช่วงปีใหม่ค่ะ งานจะค่อนข้างแน่นนะคะ เพราะว่าหลายๆคนก็อยากที่จะเปลี่ยนแปลงอะไรใหม่ๆ ช่วงปีใหม่ เปลี่ยนเบอร์ เปลี่ยนชื่อจริง เปลี่ยนชื่อเล่น เปลี่ยนนามสกุลอะไรแบบนี้นะ ก็เลยค่อนข้างแบบ เอ่อ ยุ่งกับการเคลียร์งานนะคะ ก็คือทำงาน <laughs> อ่า แล้วก็ยุ่งกับการแบบเข้าป่านะคะ ไปวิ่งไปซ้อมวิ่งนะคะ ชีวิตก็ค่อนข้างแบบแฮปปี้ มีความ มีความสุขนะคะ คือถ้าใครที่ดูคลิปในช่วงที่ผ่านมาไม่กี่เดือนที่ผ่านมา อาจารย์มาเห็นคอมเมนต์หนึ่งนะคะ มีคนบอกว่าทำไมดูแบบไม่ค่อยมีพลังหรือแบบประมาณว่าไม่ค่อยสดใสเหมือนเมื่อก่อน ทำคลิปแล้วดูไม่มีความสุขนะคะ เอ่อ ช่วงก่อนหน้านี้ เอ่อ อาจจะด้วย เอ่อ มีปัญหาเรื่องของบ้านอะไรแบบนี้แหละ ที่แบบทำให้เครียดนะคะ แต่ว่าความเครียดมันก็ได้ผ่านพ้นไปแล้วจริงๆอ่ะไม่ได้อยากเครียด แล้วก็พยายามบอกตัวเองว่าไม่เครียดเนาะ เพราะว่าเราก็เอ่อพยายามใช้ธรรมะใช่ไหมคะ ในการใช้ชีวิต แต่ว่า เอ่อ ด้วย ด้วยจังหวะดวงชะตานะคะ อะไรหลายๆอย่างเข้ามากระทบ มันก็ทำให้เราคิดหรือว่าแบบมันส่งพลังงานมาให้เราแบบ ต้องเครียดอะ ทั้งๆที่พยายามไม่เครียดเนาะ <laughs> แต่ว่ามันก็ได้ผ่านมาแล้วนะคะ ช่วงนี้ก็ค่อนข้างแบบแฮปปี้นะ คือ คือจังหวะดวงเริ่มแบบมีความสุขกลับมาได้อีกครั้ง โอเค เมาท์มอยเก่งอีกแล้วนะคะ โอเคค่ะ ก็วันนี้นะคะก็จะ พูดถึง เอ่อ คู่เลข สามเก้าเก้าสาม นะคะ ในแบบตอนตกเนาะ เอ่อ อย่างที่บอกไปค่ะว่าใน เอ่อ ช่วงก่อนหน้านี้นะคะ อาจารย์วาก็ได้ทำคลิปความรู้คู่เลขอะนะคะ ไปครบทุกคู่แล้ว แต่ว่าเป็นการพยากรณ์นะคะ ในรูปแบบไทยอะ ตามแบบฉบับของโหราศาสตร์ไทยนะคะ รอบนี้ค่ะก็จะมา เอ่อ พูดคุย เอ่อ องค์ความรู้แบบตามแบบตะวันตกกันบ้างนะคะ อ่ะ สำหรับ เอ่อ สามเก้าเก้าสาม นะคะ อังคารและเกตุนะ สำหรับดาวอังคารนะคะเราเราก็รู้กันอยู่แล้วว่าดาวอังคารคือการกระทำการลงมือทำนะคือความกล้า ความกล้าหาญนะคะการกล้าตัดสินใจการเคลื่อนไหวพลังขับเคลื่อนแรงผลักดันนะคะคือพละกำลังคือไฟนะคะคือการต่อสู้คือนักสู้นะคะคือความแข็งแรงคือกล้ามเนื้อคือการใช้แรงการออกกำลังกายนะคะความอยากได้ความอยากมี ความต้องการนะคะเป็นความอยากเนาะดาวอังคาร ข้อเสียก็มีเรื่องของการใช้พลังผิดที่ผิดทางนะคะความใจร้อนโกรธง่ายอุบัติเหตุโมโหง่ายขี้เหวี่ยงขี้วีนนะคะขี้หงุดหงิดนะขึ้นเร็วนะคะลงเร็ว ถัดมานะคะเกตุเนาะเกตุคืออะไรคะ กรรมเก่าอดีตความเคยชินความคุ้นเคยคือพรสวรรค์ที่มันติดตัวมาตั้งแต่แบบชาติที่แล้วนะคะคือจุดวิญญาณคือจุดพลัง คือ ประมาณว่ามันคือทักษะที่เราสามารถทำได้เองอะโดยที่เราไม่ต้องแบบไปเรียนนะคะหลายอย่างบางคนก็คือมีพรสวรรค์แบบ เอ่อเกิดมาก็แบบว่าวาดรูปเป็นเองเลยได้เลยเป็นศิลปินตัวน้อยๆเลยโดยที่ไม่ต้องไปเรียนบางคนก็ร้องเพลงมีเยอะแยะใช่ไหมคะที่แบบเด็กๆที่เขาร้องเพลงเก่งนะคะแบบมีพรสวรรค์น่ะ เราจะชอบพูดว่าคนนี้มีพรสวรรค์ด้านนี้ด้านนี้คือรู้เลยว่าแบบร้องเพลงแบบไม่ได้ฝืนไม่ได้พยายามไม่ได้เกรงนะคะนั่นแหละนั่นแหละเกตุก็คือจุดของแบบกรรมเก่าคือพรสวรรค์ที่มันติดตัวมาคือความเคยชินคือความคุ้นเคยที่เราแบบเก่งมาตั้งแต่ชาติที่แล้วแล้วมันก็ติดตัวมาจนถึงชาติปัจจุบันนะคะอ่ะ ทีนี้ เมื่ออังคารกับเกตุนะคะทำมุมดีต่อกันในพื้นดวงชะตาหรือถ้าเราพูดถึงเลขสามเก้าเก้าสามในเบอร์โทรศัพท์เนาะจะส่งผลอย่างไรถ้ามีในเบอร์โทรศัพท์หรือบ้านเลขที่หรือมีใน ทะเบียนรถนะคะหรือว่า รหัส เอ ที เอ็ม อะไรอย่างเงี้ยเออแต่ว่าสิ่งที่อาจารย์พูดไปวิเคราะห์นะคะจะเป็นความหมายของคู่เลขนี้แต่ไม่ได้บอกว่ามันจะเหมาะกับทุกคนเพราะว่าพื้นดวงชะตาคนเราไม่เหมือนกันดังนั้นตัวเลขที่เหมาะกับแต่ละคนไม่เหมือนกันดังนั้นเนี่ยต้องบอกก่อนค่ะว่าใครที่อยากได้เบอร์มงคลแบบเฉพาะดวงบุคคลเลยนะคะก็อยากแนะนำค่ะว่าติดต่อส่วนตัวนะคะแอดไลน์มาแล้วก็สอบถามแอดมินว่าจัดวางเบอร์มงคลเนี่ยเท่าไหร่หรือว่าถ้าจัดวางพร้อมกับ รับซิมด้วยก็คือค่าซิมเท่าไหร่นะคะหรือค่าครูเท่าไหร่ก็แนะนำนะคะก็อยากให้แบบว่า เอ่อเปลี่ยนแล้วเนี่ยใช้ไปยาวๆก็คือตลอดชีวิตได้เลยเพราะว่ามันคือเหมาะกับดวงชะตาของคุณแล้วอะนะอ่ะทีนี้ค่ะสามเก้าเก้าสามนะคะเมื่อเขาทำมุมดีต่อกันนะคะก็คือ ประมาณว่า เป็นคนที่แบบมีความชำนาญ มีพรสวรรค์ในการลงมือทำสิ่งใดๆก็ตาม การกระทำใดๆที่มันกระทำออกไปจากคุณอะ คือทุกอย่างมันเหมือนมันง่าย ง่ายไปหมด เออ แบบมีพรสวรรค์ในการลงมือทำไง มีพรสวรรค์ในการกระทำ ดังนั้นน่ะ เวลาที่จะหยิบจับทำอะไรก็ตาม มันรู้สึกว่ามันถูกที่ถูกเวลาถูกจังหวะไปหมด ทำอะไรมันก็ง่ายไปหมด สำเร็จง่ายไปหมดเลยนะคะ แล้วก็เป็นคนที่มีสัญชาตญาณในการเอาตัวรอดสูง ใช่ไหม เพราะว่าดาวอังคารก็คือนักสู้คือการต่อสู้ใช่ไหมคะ ดังนั้นเนี่ยพอ สามเก้าเก้าสาม นะคะ ทำมุมดีต่อกัน ก็เลยเป็นคนที่มีสัญชาตญาณในการเอาตัวรอดสูงมากๆ แบบมีความเป็นนักสู้ มีความเป็นนักรบที่แบบเก่งกาจในตัวเองนะคะ สามารถเอาตัวรอดได้ในทุกๆสถานการณ์นะคะ เป็นคนที่เน้นลงมือทำนะคะ แล้วก็ทำได้แบบชำนาญ ทำทุกอย่างเหมือนแบบเหมือนคุ้นเคยอะ ทำทุกอย่างได้แบบดีมากๆ เออ แบบมีทักษะมาเองเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ทำอะไรก็มักที่จะ เข้าใจคำว่าพรสวรรค์ไหม มันสามารถทำได้ดี ทำได้ถูกทางอะ แบบไม่หลงทาง แบบไม่หลงทำผิดอะไรอย่างเงี้ย เออ ไม่งงงวยอะค่ะ มันก็คือแบบทำอะไรก็แบบ เฮ้ย ทำได้ดีนะคะ มันจะเป็นแบบนั้นนะ เอิ่ม แล้วก็อย่างที่บอกไปนั่นแหละ เป็นนักสู้โดยธรรมชาติ เกิดมาเพื่อที่จะแบบ เฮ้ย กล้าสู้ กล้าทำ กล้าตัดสินใจนะคะ มีพรสวรรค์ อ่า ในความแบบเป็นนักสู้ สู้กับทุกอย่างบนโลกใบนี้ สู้ชีวิตอะไรอะไรก็ตามอ่ะ ก็คือแบบ เออ สามารถ เอ่อ รู้ตัวว่า คือมันจะรับรู้ได้เองอะค่ะ ว่าจังหวะเนี้ยเราควรทำอะไร มีพรสวรรค์ไง ว่า เอ้ย ช่วงเนี้ยเราควรลงมือทำอะไรนะ อ่า เราควรหยิบจับทำอะไรนะ มันจะดีจะเฮงจะปัง คือไม่ต้องให้ใครมาบอกอะ คุณเหมือนจะรู้จังหวะชีวิตของตัวเองว่าจังหวะเนี้ยควรหยิบจับทำสิ่งนี้นะ จังหวะเนี้ยควรทำอันนี้นะ ควรลงมือทำอันนี้นะ เออ คือแบบ มัน มันจะมีมาเองอ่ะ มันจะมีเซนส์ มีลางบอกเหตุ มีสัญชาตญาณ มีพรสวรรค์ มีแบบ เออ มัน มันสามารถบอกตัวเองได้เลยอ่ะ ช่วงเนี้ยควรทำแบบนี้แบบนี้นะ แล้วคุณก็จะเป็นคนที่สามารถแนะนำหรือบอกผู้คน คนอื่นๆรอบตัวค่ะ ด้วยแบบประสบการณ์ชีวิต ประสบการณ์ตรงของคุณนะคะ ประสบการณ์จริงอ่ะ แบบ คือจะเป็นคนที่ทำเยอะ ต้องบอกก่อนค่ะว่า อังคารคือการกระทำอยู่แล้ว เพราะดาวเกตุคือความชำนาญทักษะความเคยชินใช่ไหมพรสวรรค์ ดังนั้นน่ะ มันอาจจะดูเหนื่อยนะคะ มันต้องเหนื่อยแน่ๆ เพราะมันคือการกระทำแล้วทำจนแบบ อืม ชำนาญ เออ คุ้นชิน แปลว่าคุณแบบทำอะไรไม่รู้เยอะแยะไปหมดเลยในชีวิตเนี้ย ทำเก่งทุกอย่าง ทำเป็นทุกอย่าง คุณก็เลยมีเรื่องเล่าเยอะ มีประสบการณ์เยอะในการที่จะแนะนำบอกต่อคนอื่นจากประสบการณ์ตรงของคุณเนี่ยแหละนะคะ แล้วก็แน่นอนค่ะว่ามันคือการขยับคือความเคลื่อนไหวใช่ไหมคะ ดังนั้นเนี่ย สามเก้าเก้าสาม คุณจะเป็นคนที่ เอ่อ เขาเรียกว่านะ สนิทกับร่างกาย คือเป็นคนที่ เอ่อ เก่งในการใช้ร่างกายก็คือเขาเรียกว่าอ่ะอย่างคนเต้นอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ ก็คือจะเป็นคนที่เต้นเก่ง เอ่อ บอดี้แบบคือสวยเป๊ะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือเป็นคนที่แบบ เวลาร่างกายมันขยับมันเคลื่อนไหวอ่ะ มันดูสวยดูดีดูมีเสน่ห์ไปหมดเลย ใช้ร่างกายได้ดีมาก จัดระเบียบเขาเรียกว่าจัดระเบียบร่างกายได้ดีแบบเป๊ะนะคะ ล็อกท่าเป๊ะอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็เป็นคู่เลขที่ดีมากๆนะคะ อีกคู่หนึ่งสามเก้าเก้าสาม เหนื่อยไหม เหนื่อย ทำได้ทุกอย่าง คนเรามันทำได้ทุกอย่าง <laughs> มันก็ต้องเหนื่อยแหละ แต่มันก็คือ มันก็อะไรทำแล้วมันดีไง ทำแล้วมันสำเร็จ มันได้ผลตอบรับผลตอบแทนที่คุ้มค่าไงคะ ก็ทำไปเถอะเนาะ ก็เอาเป็นว่าค่ะ สำหรับวันนี้ค่ะ ก็มาให้ เอิ่ม ความรู้นะคะ ไว้ประมาณนี้แล้วกัน หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะคะ กับใครที่ เข้ามาฟังช่องดวงชีวานะคะ ก็อยากให้ทุกคนได้ประโยชน์กลับไปเนาะ ไม่มากก็น้อยนะคะ แล้วก็ขอบคุณมากใครที่ยังตามฟังกันอยู่นะคะ แบบ เออ <laughs> อยากจะบอกว่าตอนแรกอะอาจารย์วาตั้งใจมากที่อยากที่จะแบบให้ความรู้คู่เลขให้มันจบไปเลย ก่อนคือภายแบบภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แล้วทำไม่ได้ แต่ก็แบบไม่เป็นไรให้อภัยตัวเองเนาะ ดังนั้นแล้วก็ขอความกรุณาทุกคนก็ให้อภัยกันด้วยนะคะ จริงๆคืออยากให้ความรู้ให้มันครบให้มันจบ แต่ว่านั่นแหละค่ะ ด้วยภารกิจช่วงสิ้นปีที่แบบงานมันถาโถมเข้ามาเยอะมาก เราก็อยากเคลียร์งานแบบตั้งชื่อ อะไรอะจัดรหัส เอ ที เอ็ม หรืออะไรตอนนี้มี wallpaper ใหม่ด้วยนะ เนี่ย แป๊บนึงได้ไหมคะ อยากจะบอกว่าตอนนี้มี wallpaper ใหม่ด้วยนะคะ wallpaper ปีใหม่นะคะ ใครที่แบบ ชาว youtube นะคะ ใครที่แบบ เนาะยังไม่ได้สั่งนะคะ อยากแนะนำสวยไหมคะ สมหวังร่ำรวย สองห้าหกเก้า นะคะ เป็น wallpaper ปีใหม่ สองพันห้าร้อยสิบเก้า ค่าครู สามร้อยเก้าสิบหก บาทค่ะ ซึ่งสามารถใช้ได้แบบยาวๆถึง สามสิบ มิถุนายนเลยนะคะ ก็จะมีแบบเลขมงคลของดวงแต่ละคนเนาะ ชื่อนามสกุลของคุณ แล้วก็เลขมงคลน่ะ อาจารย์วาก็จะแบบว่า เอ่อ จัดวางให้ ซึ่งจะเป็นเลขที่แบบช่วยเสริมดวงคุณจนถึง สามสิบ มิถุนายน ดังนั้น วอลเปเปอร์ เนี้ยก็เลยใช้ได้ถึง สามสิบ มิถุนายนนะคะ คุ้มมาก ค่าครู สามร้อยเก้าสิบหก บาท ใช้ได้แบบยาวๆไปเลยค่ะ หก เดือน แล้วสวยมากค่ะ คุณก็จะได้แบบงานสวยๆ วอลสวยๆไป อ่ะ โอเค ก็เป็น วอลเปเปอร์ ที่แบบ ควรเปลี่ยนช่วงปีใหม่ ต้อนรับพลังงานดีๆ เฮงๆ ปังๆ กันเนาะ อ่ะ โอเค ทีนี้ ใครที่แบบอยากได้เบอร์มงคลนะคะ อยากให้อาจารย์วาจัดวางเบอร์ให้แบบเฉพาะดวงบุคคลจริงๆนะคะ และจะจัดวางให้แบบตามตะวันตกอ่ะ ก็คือผูกดวงลัคนาตามตะวันตกนะคะ ใครที่อยากได้เบอร์มงคลค่ะ ก็ลองมาจัดวางกันดูนะคะ ใครที่อยากที่จะได้หรือว่าอยากเปลี่ยนชื่อนะ อยากเปลี่ยนชื่อใหม่ต้อนรับปีใหม่นะคะ ก็ทักเข้ามาได้ คือจะบอกว่า คืออาจารย์ว่าแปลกเหมือนกันค่ะ ตั้งชื่ออะเหมือนดวงจะสมพงษ์กับคุณผู้ชายมากเลย คือผู้ชายอ่ะมาเปลี่ยนชื่อกับอาจารย์วายเยอะมาก คือจริงๆคือประชากร เอ่อผู้หญิงเนี่ยจะเยอะกว่าผู้ชายใช่ไหมในประเทศไทย แต่คือแบบการตั้งชื่ออ่ะผู้ชายแบบสูสีกับผู้หญิงมากหรือแบบ หรือเยอะกว่าด้วยซ้ำอะค่ะ ก็แปลกอยู่เหมือนกันนะ คุณผู้ชายมาเปลี่ยนชื่อด้วยเยอะมากนามสกุลด้วยก็ขอบคุณนะคะในทุกความไว้วางใจจริงๆนะคะ ก็เอาเป็นว่าใครที่อยากที่จะติดต่อสอบถามเนาะไม่ว่าจะเปลี่ยนชื่อหรือว่าเบอร์มงคลหรือว่ารหัส เอ ที เอ็ม เสริมทรัพย์ วอลเปเปอร์เนี่ยสามารถที่จะแอดไลน์สอบถามค่าครูเข้ามาได้นะคะ ขอบคุณที่ฟังกันจนจบ แล้วก็ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยค่ะ ขอบคุณมากที่ยังติดตามกันอยู่นะคะ เดี๋ยวเจอกันในคลิปถัดไปค่ะ สวัสดีค่ะ